สวัสดีครับนี่ปลูกคะน้าพันธุ์อะไรอยู่นะครับ
ของซ่อนแดงค่ะ
ของส่วนแดงเป็นตัว
ตัว
บางบัวทอง35ไหมครับ
ค่ะ35พรีเมียมค่ะ
เป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับอันนี้พันธุ์นี้ดีว่าพันธุ์อื่นพันธุ์พืชมั้งครับ
ค่ะมันอยู่ที่ ความทนนะคะความหอขอกดีว่าค่ะ
โปรตีนการหอกหมากว้านะครับผม ใบ ใบอะไรการใบอะไรพันธุ์พืชมั้งครับ
ค่ะใบมันกระทนพ้นนะ ใบก็บางบัวทองนี่
มันต้นค้นกันนะครับตัวนี้การใบมันชูดีไหมครับ
ค่ะ ชูดีค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาว่าพืชมั้งครับนี่
ตอนนี้ของนครพอค้าตอบรับค่ะว่าปลายทางวัวก็ไปได้ค่ะ
ปลายทางคือเขา
หมายถึงปลายทางที่ส่งต่อไปอีกไม่พาย
อ๋อเขา request มาเลยนะครับว่าต้องเป็นพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ผลผลิตในว่านเม็ดไป1 กิโลนี่ได้ประมาณเท่าไรได้ครับ
ประมาณตันนึงค่ะอย่างน้อย
อ๋อต่ำๆคือตันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่รอบต่อไปก็คือว่าปลูกพันธุ์นี้แล้วไหมครับนี่
ค่ะเนี่ยเตรียมแปลงนะคะว่านไหมค่ะเตรียมเม็ดไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม